สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไปบอกเจ้าหนี้นะคะว่าพระราชินีจะใช้หนี้ให้สุดตื้นตันครั้งสมเด็จพระพันปีหลวงทรงตรัสกับพสกนิกร หากจะหาคำกล่าวใดในโลกลาเพื่อมายกย่องเปรียบเทียบพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณในองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างครบถ้วนบริบูรณ์นั้นกล่าวได้ว่าไม่มีแล้วเนื่องด้วยพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติตลอดพระชนมายุตั้งแต่สิบเจ็ดพระพรรษาเป็นต้นมาและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ได้อ่านทีไรก็รู้สึกตื้นตันหัวใจอยู่เสมอสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ทรงพระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรชาวไทยที่กำลังเผชิญทุกข์โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภากร จันทมัฏฐะแพทย์ติดตามเสด็จเล่าว่า ครั้งหนึ่งข้าพเจ้านั่งใกล้พระองค์ครั้งหนึ่งข้าพเจ้านั่งใกล้พระองค์ท่านจนได้ยินการสนทนาและทราบว่าหญิงชาวบ้านผู้มาเข้าเฝ้ามีความทุกข์เรื่องหนี้สินสามีของเธอจากไปและทิ้งเธอให้เผชิญหนี้สินตามลำพังพร้อมกับลูกเล็กๆอีกสองคนข้าพเจ้ามองว่าความทุกข์ยากแห่งชีวิตได้ฝากริ้วรอยไว้บนใบหน้าของเธอแววตามีแต่ความสิ้นหวังลูกๆปราศจากความเบิกบานอย่างที่เด็กๆควรจะมีพระราชินีทรงมีพระราชดำรัสถามหญิงชาวบ้านคนดังกล่าวว่าเป็นหนี้เท่าไหร่เธอผู้นั้นไม่ยอมตอบเพียงแต่ทูลว่าหนี้นั้นมากมายเหลือเกิน และข้าพเจ้าได้ยินสมเด็จพระราชินีทรงมีพระราชดำรัสว่าไปบอกเจ้าหนี้นะคะว่าพระราชินีจะใช้หนี้ให้ข้าพเจ้าถึงกับน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวผู้สูงศักดิ์ที่สุดของแผ่นดินประทับอยู่ท่ามกลางชาวบ้านยากไร้ส่งมอบความรักความช่วยเหลือให้เด็กๆจะได้รับขนมแจกผู้ป่วยมีแพทย์ดูแลผู้สูงอายุได้รับแว่นสายตาผู้ยากไร้จะได้รับพระราชทานความช่วยเหลือเรื่องทุนรอนไม่มีผู้ใดที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือข้าพเจ้าเคยสงสัยว่าต้องใช้พระราชทรัพย์มากเพียงใดทราบทุกครั้งที่ราษฎรนำผลผลิตของตนมาก็ได้รับคำตอบว่าพระราชินีทรงรับซื้อทั้งหมดค่ะข้าพเจ้าพบว่าพระองค์ต้องใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินที่มีผู้ทูลเกล้าถวายเข้ามูลนิธิศิลปชีพหลายล้านบาทต่อวันช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือผู้คนที่สังคมส่วนใหญ่พากันลืมเลือนผู้คนที่ไม่มีโอกาสข้าพเจ้าเชื่อว่าในสายพระเนตรของพระองค์ผู้ที่ยากไร้ก็เป็นคนไทยที่พระองค์ทรงรักข้าพเจ้าเสียดายที่หลายครั้งโทรทัศน์ไม่อาจถ่ายทอดความรักความเอื้ออาทรของพระองค์ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ